Hi everyone, you can learn English vocabulary together with me. And today's topic is day. สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนชั้นอนุบาลสองที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเตยเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องวันกันนะคะอ่าวันนี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่ แปด แล้วนะคะ ที่เราได้พบกันนะคะ ไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะคำศัพท์นะคะ สัปดาห์หนึ่งมี เจ็ด วันนะคะ ก็คือ day of the week นะคะ ก็คือสัปดาห์หนึ่งมี เจ็ด วันของเรานั่นเองนะคะให้นักเรียนนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ Sunday Sunday วันอาทิตย์ Monday Monday วันจันทร์ Tuesday Tuesday วันอังคาร Wednesday Wednesday วันพุธ Thursday Thursday วันพฤหัสบดี Friday Friday วันศุกร์ Saturday Saturday วันเสาร์อ่ะนักเรียนนะคะ อย่าลืมอ่านคำศัพท์วันทั้ง เจ็ด วันด้วยนะคะ ส่วนงานนะคะ งานในหนังสือหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนคำตามรอยประและระบายสีนะคะอ่าคำตามรอยประก็จะมี Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday แล้วก็ Saturday นะคะ เขียนตามรอยเส้นประนะคะ ต่อไปไปงานเพิ่มเติมนะคะ ใบงานเพิ่มเติมก็คือให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ตามรอยประที่ครูกำหนดให้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนตามรอยเส้นประเฉยๆ ก็คือ Sunday วันอาทิตย์ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัสบดี Friday วันศุกร์ และ Saturday วันเสาร์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูใจก็มีคำศัพท์วันมาฝากนักเรียนชั้นอนุบาลสองนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนชั้นอนุบาลสองที่น่ารักทุกคนนะคะ จะอ่านคำศัพท์ที่คุณครูสอนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ